สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำโค้ดคำสั่งนะครับของ Controller Hard นะครับ โค้ดที่จะแนะนำในวันนี้ก็คือโค้ด G หนึ่งสอง และ G หนึ่งสาม นะครับ วัฏจักรงานคว้านแบบ Pocket นะครับ G หนึ่งสอง ก็จะเป็นการคว้านในลักษณะตามเข็มนาฬิกานะครับ ส่วน G หนึ่งสาม ก็จะเป็นการคว้านในลักษณะของทวนเข็มนาฬิกา มาดูโจทย์กันนะครับ สมมติว่ามีรูตรงนี้นะครับ คือรูเดิมนะครับ รูเดิมขนาด diameter สี่สิบ แต่เราต้องการคว้านให้ได้ diameter หกสิบ นะครับ ลึก แปดสิบ ตัวรูเดิมก็คือ diameter สี่สิบ ก็จะมีรูที่ความลึก แปดสิบ นะครับ เราต้องการให้ความโตของวงในนะครับ ก็คือให้มันได้เท่ากับ diameter หกสิบ นะครับ มาดูค่าที่ใช้การแทนค่าที่ใช้ในตัวแรกก่อนนะครับ อันนี้ก็คือหน้าตาของคำสั่งโค้ดที่จะทำการเรียนในวันนี้นะครับมาดูในลักษณะการคว้านก่อน ตัวนี้คือลักษณะงานคว้านแบบทวนเข็มนาฬิกาหรือ G หนึ่งสาม นะครับนะครับ การหาค่านะครับ มาดูก่อน รูตัวนี้เรา diameter คือ สี่สิบ นะครับ ส่วนเรา ถ้าไม่อยากเสียเวลานะครับ ในกรณีที่เรามีรูคว้านอยู่แล้วนะครับ ก็คือ diameter สี่สิบ ให้นำมาหารสองเลยก็จะได้เท่ากับค่า I นะครับ ยี่สิบ ก็คือคว้านครั้งแรกนะครับ ค่า I ตรงนี้นะครับ ในกรณีที่มีรูอยู่แล้ว ก็จะไปแตะผิว ผิวขอบ ขอบในตรงนี้นะครับ ของวงกลมในเลยนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ใส่นะครับ tool จะเริ่มกินตั้งแต่ใจกลางของชิ้นงานนะครับ ค่อยๆกินไปแต่มันจะเสียเวลาถ้าในลักษณะของมีรูคว้านอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าไม่มี แต่เราต้องการคว้านก็ใส่ค่า i เป็นศูนย์ได้เลยนะครับ ส่วนค่า k นะครับ ค่า k ก็คือค่ารัศมีของวงกลมตัวนอกที่เราต้องการกัดให้ได้นะครับ เช่นเราต้องการกัดที่หกสิบนะครับ เราก็นำ diameter หกสิบมาหารสองก็จะได้ค่า k เท่ากับสามสิบนะครับ ก็คือค่ารัศมีทั้งหมดนะครับ ค่า i นะครับ ก็คือมีรูอยู่แล้ว diameter สี่สิบนะครับนำมาหารสองก็จะได้เท่ากับค่า i ยี่สิบนะครับ ตรงนี้ส่วนค่า Q นะครับ เป็นการกำหนดของเราเองนะครับ การกำหนดของเราในกรณีที่เราใช้ tool สมมุติว่า tool diameter สิบมิลลิเมตรให้กินครั้งละครึ่งดอกนะครับ ครึ่งดอกก็คือห้านะครับ ก็จะได้ค่า Q ห้า ก็คือกำหนดให้กัดชิ้นงานนะครับ ในแต่ละครั้งในการวนแต่ละครั้งเข้าไปครั้งละห้ามิลนะครับห้ามิลตรงนี้นะครับ ถ้ากินรอบหนึ่งเดินรอบหนึ่งห้ามิลนะครับ แต่ถ้านับเต็มวงก็จะเท่ากับครั้งละสิบนะครับอ้าวมาเช็คคำตอบกันนะครับ มาเช็คคำตอบกัน ตัวนี้นะครับ I ยี่สิบนะครับ โจทย์เราบอกว่าวงวงกลม diameter ที่เราต้องการคือหกสิบนะครับ ค่า I ยี่สิบนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ตรงนี้ยี่สิบตัวนี้ก็จะเป็นรวมกันอีกยี่สิบก็จะเป็นสี่สิบนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ กินครั้งละห้านะครับสองด้านก็จะเป็นสิบนะครับอ้าวมานับกันนะครับ ครั้งแรกนะครับก็จะเป็นสี่สิบห้าสิบหกสิบนะครับ นี่คือการเช็คตัวโปรแกรมนะครับ ส่วนค่า Z นะครับ ค่า Z ที่เราต้องการก็คือแปดสิบนะครับอ่าเรามาหาค่าเราก็เป็นคนกำหนดมาเลยนะครับ ให้ความลึกในการกัดในแต่ละครั้งก็คือ Z ลบสิบนะครับจำนวนครั้งนะครับ ก็จะแปดครั้งก็จะได้เท่ากับ Z ลบแปดสิบนะครับ